สวัสดีนะทุกท่าน <coughs> พอดีว่ามี FC นะคอมเมนต์มาแนะนำนะทุกท่านในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการแก้ไข เพราะว่ามันไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงนะทุกท่าน ก็คือ FC แนะนำว่า เพราะว่าตรงนี้เนี่ยสายไฟเนี่ยมันไม่ถึงนะทุกท่าน จริงๆอ่ะผมอยากจะเอากล่องสวิตช์ตัวเนี้ยเอาขึ้นด้านบนแล้วเอาตัวเนี้ยลงมาข้างล่าง แต่ว่าสายไฟตรงเนี้ยมันสั้น มันถึงแค่ตรงนี้นะ มันไม่ถึง ถ้าเราจะขยับขึ้นไปอีกนิดนึงมันก็สูงแล้วนะ อันนี้มันก็สูงแล้ว มันก็น่าเกลียดเกิน ดูดิ เพียงคอเลยนะ เพราะนั้นเนี่ยผมจะเอาสวิตช์ไฟตัวนี้มาไว้ด้านบนตัวนี้ ตัดตัวนี้ออกนะ ตัดสวิตช์ตัวนี้ออกนะท่าน มันมีสวิตช์แบบเดี่ยวๆอยู่ เดี๋ยวเราจะเอาสวิตช์เดี่ยวมาใส่ แล้วก็เอาตัวนี้กล่องตัวนี้ตัดออกนะ มา เดี๋ยวเราก็มาเริ่มลุยกันเลย <coughs> เดี๋ยวอันดับแรกผมดูก่อนว่ามันมีหรือเปล่าสวิตช์นี่ สวิตช์เดี่ยว มีหรือเปล่า เดี๋ยวหาดูสวิตช์เดี่ยวกันนะท่าน มีหรือเปล่า โอเค เรามีอยู่ มีสวิตช์เดี่ยวอยู่นะทุกท่านนี่ มีพอดีนะ มีสวิตช์เดี่ยวพอดี เอาตัวนี้มาใส่ตัวนี้ แล้วก็เอาสวิตช์ตัวนี้มาใส่ตัวนี้ ย้าย ง่ายๆ นะ ไม่ได้ยากนะ เพราะว่ามันไม่ถูกหลักมันเนาะ สวิตช์ไฟเนี่ยมันต้องอยู่ข้างบน <coughs> ตามหลักของเขานะทุกท่าน มา เดี๋ยวเราก็รื้อออก รื้อออกแล้วก็ขยับเข้าไปนะ เดี๋ยวผมหาไขควงก่อน <coughs> ไขควง ครีมอยู่ไหนครีม พอดีว่าข้างนอกเนี่ย ฝนมันตกรินรินอยู่นะทุกท่าน ด้านนอกเนี่ยฝนมันยังตกรินอยู่ ผมก็เลยทำอะไรไม่ได้เลย <coughs> ตัวนี้เราก็เอาออกนะพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนนะทุกท่าน ผมก็ไม่ได้ชำนาญเรื่องไฟเท่าไหร่นะท่าน นี่ต้องบอกกันไว้ก่อนนะ ไอ้เรื่องไฟเรื่องอะไรผมก็เพิ่งจะเรียนเอง ไม่ได้ว่าทำคล่องทำเก่งนะพี่น้อง ถ้าทำคล่องเนี่ยวันเดียวเขาทำเสร็จแล้ว ทีนี้เราจะมาเปลี่ยนปลั๊กตัวนี้ มันก็ไม่ได้ว่าเป็นเรื่องนะ มันไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่มันลำบากยากขนาดนั้นนะท่าน มันพอที่จะแก้ไขได้อยู่นะ ก็ใช้เวลาไม่นานหรอก แก้ไขในแป๊บเดียวก็เสร็จ <coughs> เราก็เอาสวิตช์อันใหม่มา เอาปลั๊กอันใหม่มา เป็นปลั๊กที่มีสายกราวเหมือนกันนะทุกท่าน นี่สังเกตดูว่ามีสามรูนะ นี่ เราก็มี L มี N นะ เราก็ใส่ตามนั้นเลย เอา N มาก่อน อ่ะ N N มา อ่ะ N มา แล้วก็ต่อมาก็เป็น L L มา <coughs> L มาแล้วก็ต่อมาก็เป็นสายกราว ใส่กราวมา ใส่กราวมาแล้วก็เอา L ไปพ่วงใส่หลอดไฟ ตัวหลอดไฟก็คือ L L มา โอเค ตอนนี้เราก็เรียบร้อย เราก็เอาเบ้าตัวนี้ออกนะ เพื่อใส่อันใหม่ไปแทนนะท่าน มันยาวไปเราก็ตัด ตัวนี้มันยาวไป เราก็ตัด นี่เป็นการย้ายนะท่าน ย้ายด่วน ทีนี้เราก็มาเอาสวิตช์ใส่ไว้เหมือนเดิมนะ ตัวนี้ อันนี้เป็น L นะ ผมใส่ถูกไหมเมื่อกี้นี่ โอเค ถูกเนาะ โอเค นะ นี่มันก็จะอยู่อย่างนี้ทีนี้ ทีนี้เราก็จะมาดูว่าจะเอาอะไรไว้ยังไง นี่ เรียบร้อย โอเค เรียบร้อยทุกท่าน สวิตช์อยู่ด้านบนแล้วนะครับ แต่ว่าปลั๊กมันจะลดลงนะ เพราะว่ามันลดปลั๊กไปอันนึงนะ แล้วก็มีปลั๊กเพิ่มตรงโน้นไปอันนึง ก็รวมเป็นสี่จุด ปลั๊กสี่รูนะ <coughs> ก็น่าจะพอในการใช้งานอยู่เนาะ ปลั๊กสี่รู โอเค เรียบร้อย เดี๋ยว ใส่ผิดข้าง โอเค ปลั๊กอยู่ด้านล่างแล้วทุกท่านนะ ปลั๊กอยู่ด้านล่างแล้วนะฮะ โอเคเนาะ นะครับ ตัวนี้ก็อาจจะเป็นรูนิดหน่อยก็ช่างมันนะ ไม่เป็นไร ไม่มีผลนะครับ โอเคเนาะทุกท่าน แล้วก็มีปลั๊กตรงนี้สองสามจุดนะทุกท่านนี่ ปลั๊กตรงนี้สามจุดก็คือเพียงพอในการใช้งานนะ โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะเทสระบบก่อน เทสหลอดไฟก่อนว่าติดหรือเปล่า เมื่อกี้เปลี่ยนแล้วเผื่อมันไม่ติด เดี๋ยวไปเทสก่อน ก่อนเทสเราต้องเช็คดูว่าขั้วบวกขั้วลบอยู่ฝั่งไหน เมื่อกี้เรามีการขยับ ไขควงวัดไฟไปไหนเนาะ เดี๋ยวหาไขควงวัดไฟก่อนเนาะท่าน ไขควงวัดไฟหายไปหมดเลย เฮ้ย เจอแล้วทุกท่าน อ่ะ เราจะมาวัดดูไฟนะ โอเค ฝั่งนี้บวก ฝั่งนี้ลบ อันนี้เป็นบวก บวก อันนี้ลบ ฝั่งนี้บวก ฝั่งโน้นลบ โอเค ตอนนี้เราจะมาทดสอบดูว่าไฟติดไหม อ่ะ ทุกท่านดู ติด ใช้งานได้เหมือนเดิม อ่ะ โอเคนะ เปลี่ยนปุ๊บปั๊บเสร็จนะทุกท่าน ขอบคุณ FC ที่แนะนำเนาะนะครับ ผมก็พยายามจะทำให้มันถูกก็แหละนะครับ อันนี้ FC ก็เลยแนะนำเอาอย่างนี้นะ FC บอกว่าให้เอาสวิตช์เอาไว้ด้านบนแล้วก็ลดนะ ในส่วนของปลั๊กเหลืออันเดียวพอ เพราะตรงนี้ผมใส่ปลั๊กไปสองอัน ตรงนี้เอาไว้ให้ลุงเลื่อนเนี่ยเสียบพัดลม หรือไม่ก็หาปลั๊กพ่วงมาเสียบตรงนี้ แล้วก็โยงไป คือมันเพียงพออยู่แล้วนะสำหรับการใช้งานนะ เอาตรงๆนะ เพราะว่าลุงเลื่อนแกก็ไม่ได้มีเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรสักอย่างเลย แต่ว่าในอนาคตแกอาจจะมีก็ได้นะ ถ้ามันไม่พอยังไงแกค่อยหาซื้อปลั๊กพ่วงเอา นี่ครับ สังเกตดูว่าปลั๊กที่ผมใช้จะเป็นปลั๊กสามตาหมดเลยนะทุกท่าน เพื่อให้มันมีสายกราวนั่นเอง โอเคครับผม ฝนก็เหมือนจะหยุดแต่ก็ไม่หยุด ยังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กมาเรื่อยๆอยู่ ฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน สวัสดีครับ